เมื่อกี้ผมเห็นโยมกำลังเดินมาอาจารย์
เอามาแล้วค่ะ
อ๋อโยมจรัญแกเคยมาที่นี่ไม่ต้องห่วงแกมาถูก
แกอยู่ข้างหลังครับอาจารย์
ใช่ก็ปล่อยแก
ครับ ก็
มาเคยมาประจำอยู่ที่นี่คนวัด80
ครับ
ฝ่ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับแล้วมั้งวันที่เท่าไหร่นะที่6มั้ง เนี่ยก็ต้องไปหมอนัด แล้วก็โยมจรัญเคยแบบถ้าแบบกระทันหันแบบวันเนี้ย โยมจะเตรียมตัวไม่ทันหรอกต้องบอกก่อนล่วงหน้า โยมจรัญก็อย่างนี้แหละปกติของโยม ต้องบอกล่วงหน้าเพราะโยมเคยบอกเอาไว้ ถ้าบอกกระทันหันแบบนี้โยม ปรับตัวไม่ทัน เอานิมนต์ท่านเอ
ครับ ก็ เมื่อวานนี้ครับอาจารย์ วันที่ผมเห็นอาจารย์ยืนอยู่ ข้างหน้าเนี่ยครับหน้าถนนเนี่ยฮะ แล้ว ผมก็เดินมาปุ๊บ ทันทีเลยนะครับอาจารย์ที่ผมเห็นอาจารย์นะครับ ปรากฏว่าผมเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นอาจารย์ มันเป็นความรู้สึกตอนที่ตาผม เห็นอาจารย์นะครับ ทันทีเลยผมจะเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นปุ๊บ แล้วผมก็เกิดตัวรู้เกิดขึ้นอาจารย์มันเป็นความรู้สึกรู้เกิดขึ้นและหลังจากนั้นมันก็ลงไปที่ สัญญาครับอาจารย์
สัญญาของท่านไปจำอะไรไว้นอ
คือสัญญาก็คือสัญญาผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยคืออาจารย์ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยครั้งแรกตอนที่ผมเห็นนะอาจารย์เหมือนผมเห็น เหมือนตาผมเห็นรูปอะครับอาจารย์
ใช่แต่ผมอยากจะให้เข้าใจคำว่าสัญญา
ครับ
สัญญามันเกิดกับจิตทุกดวง
ครับ
แต่ท่านพูดเหมือนกับทีแรกมันไม่มีสัญญา
ครั้งแรกไม่มีครับ
สัญญามันเกิดทีหลัง
ใช่ใช่ครับอาจารย์
มันไม่ใช่ความหมายอันนั้นนะ
อ๋อใช่ครับอาจารย์ตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมเห็นปุ๊บครั้งแรกเนี่ย ผมเห็นรูป และหลังจากนั้นผมก็รู้พอรู้เสร็จปุ๊บมันก็ ลงบัญญัติ บัญญัติก็คือเป็นอาจารย์นะครับพอลงบัญญัติปุ๊บ ผมก็เลยรู้ว่าที่ตาผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยคืออาจารย์ และหลังจากนั้นผมก็ไปได้ยินเสียงบ้างไปอะไรบ้างเนี่ยครับอาจารย์ผมก็ สวัสดีอาจารย์แล้วผมก็เดินไปเลยครับ เมื่อวานเนี่ยครับ
เมื่อวานเจอกันหน้าประตูใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับทันทีเลยครับอาจารย์ที่ตาผมเห็นอาจารย์อาจารย์ผมมีความรู้สึกรู้เกิดรู้ก่อนอาจารย์และหลังจากนั้นก็ มีตัวรับ ตัวรู้สึกรู้อ่ะ อีกชั้นหนึ่งอาจารย์ แล้วผมก็แล้วหลังจากนั้นมันก็ลงบัญญัติ พอลงบัญญัติปุ๊บก็ผมคราวนี้ผมก็เห็นเป็นอาจารย์แล้วพอลงเป็นบัญญัติปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยเห็นสภาวะตัวนี้อาจารย์มันเกิดขึ้นทั้งหมด3ขณะ ในขณะที่ตาผม เห็นอาจารย์ โชคดีอาจารย์ตอนที่ผมเห็นอาจารย์เนี่ยรถมันไม่ได้วิ่ง มันก็เลยทำให้ภาษาทางหูผม ผมไม่ได้ยิน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเห็นทางตา ได้ชัดเจนมากอาจารย์มันจะเกิดขึ้น
ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเวลาท่านเอเห็นผมแล้วก็เกิดความรู้สึก
ครับ
มีคำพูดคิดนึกด้วย
ไม่มีครับอาจารย์
บัญญัติไง
สองขยักแรกยังไม่มีครับอาจารย์มันเป็นแค่ความรู้สึกและหลังจากนั้นก็รู้
จริงๆขณะแรกมันเป็นความรู้สึกที่เห็น
ครับ
เห็นแล้วก็เกิดมีคำพูดอยู่ในใจที่เป็นบัญญัติก็มีสองอย่างนี้เท่านั้นแหละ
ไม่
แต่ท่านพูดมันเหมือนก็มีอย่างอื่นมาอีกนะ ทำให้ฟังแล้วงง
มัน ขยักที่สองอะอาจารย์มันไม่มีอาจารย์มันมีความรู้สึกว่าผมรู้อะมันเป็นเหมือนกับเป็นความรู้สึกรู้ในรูปที่ตาที่ผมเห็นนะอาจารย์ แต่ไอ้ความรู้สึกที่สามเนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะคือมันลงบัญญัติพอมันลงบัญญัติปุ๊บคราวเนี่ย ผมก็ รู้เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ
เดี๋ยวท่านลองยกตัวอย่างตอนนี้เห็นโยมที่เราเห็นโยมแล้วท่านรู้สึกยังไงแล้วบัญญัติเกิดยังไง
ถ้าเห็นโยมตอนนี้ผม ไปขั้นที่สามเลยอาจารย์หนึ่งกับสอง ผมไม่มีครับไม่มีความรู้สึก
หนึ่งสองคือมันเห็นใช่ไหม
ครับคือ
ขณะที่เห็นแล้วรู้สึกยังไง
ก็ อย่างผมมองโยมนงนุชเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมเห็นผมก็รู้เลยว่าเป็นโยมนงนุช
เนี่ยมันมาหนึ่งกับสองแล้วนะหนึ่งคือเห็นสองคือ บัญญัติชื่อ มันมาหนึ่งสองพร้อมกันเหมือนอย่างนั้นแหละ ของท่านมันรู้สึกว่ามันจะมีสามอะไรขึ้นมาอีกทำให้งงตัวนี้
มันเป็นอย่างนั้นอาจารย์
ไม่จริงๆแล้วมันมีแค่สองเท่านั้นแหละเห็นก็เป็นความรู้สึกที่เห็น พอเห็นแล้วก็รู้สึกถึงชื่อคำนี้สำหรับคนที่รู้จักกัน ชื่อก็จะขึ้นมาเป็นบัญญัติ ก็มีแค่สองอย่าง ของท่านเอมีสามยังไงมาอีกก็ไม่รู้ว่า มันเป็น อะไรของท่านมันไปรวมที่ใจหรืออย่างไร หรือเป็นนิมิตอะไร
อ๋อ อ๋อไม่ได้รวมครับอาจารย์ผมเดินมานี่ผมปกติมากครับเพราะว่า
เอาตรงนี้สิเอาตรงนี้เทียบเคียงก่อนนะเดี๋ยวตรงที่ท่านว่ามาแล้วนะเดี๋ยวมันจะเทียบเคียงได้
ครับครับ ครับ
เอาตรงนี้ท่านเห็น
ครับ
ก็รู้เลย
รู้เลยครับอาจารย์
แล้วก็รู้ถึงชื่อด้วย
ครับ
เนี่ยก็มีหนึ่งสองแล้วเห็นเป็นความรู้สึกที่เห็น
ครับ ครับ
เห็นแล้วชื่ออะไรก็จะขึ้นมาด้วย
ครับ
แล้วมีอะไรอีกอันหนึ่งของท่านนะ
คือ
มันน่าจะจบแค่นี้แล้วนะ
มันเห็นครั้งนี้มันจะคล้ายๆกับตอนที่ ผมเห็น สามแยกอะอาจารย์ เมื่อประมาณ5-6 วันที่แล้วที่ผมเคยพูดอะ ที่บอกว่าผม ตอนที่ผมเห็นสามแยกปุ๊บเนี่ย แล้วผมมีความรู้สึก ทางตา เห็นปุ๊บผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นสามแยกนะอาจารย์แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นความรู้สึกเหมือนมันกำลังจะรู้อะเข้าตัวที่สองแต่ผมอะยังไม่เข้าตัวนั้นผมไปได้ยินเสียงหมาก่อนมันก็เลยย้ายจากทางตาเนี่ยไปทางหู แล้วมันไปรู้ทางเสียงก่อนแล้วหลังจากนั้นผมก็มารู้ทางตาที่สามแยกต่อครับอาจารย์
ตรงนี้เห็นทีแรกอ่ะมันไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ยังครับคือ
ไม่ชัดเจน
ชัดครับอาจารย์
ทางสามแยกไม่ชัดเจน
ชัดครับอาจารย์แต่ว่า
แต่
มันยังไม่รู้ไงครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ใช่ครับเพราะว่ามันมีเสียงมาก่อนไงครับแล้วไปรู้ทางเสียงก่อน
เสียงมาทีหลังตามมาก่อน
ครับครับตามมาก่อนแล้วก็เสียงมาแต่ดันแทนที่ผมจะไปรู้
เห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นของท่านนะ
ครับ
มันจะเทียบเคียงให้เห็นว่าเอาตอนนี้เห็นก็รู้สึกเลย
รู้สึกเลยอาจารย์
มัน ไม่ใช่รู้สึกว่าเอ๊ะอะไร
ครับ
อะไรมันเป็นทางสามแพร่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นั่นนะมันผิดปกติจากของชาวบ้านเขาว่า ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็รู้เลยว่าเป็นหญิงเป็นชาย
ครับ
แต่ของท่านเองเห็นแล้วไม่รู้เป็นอะไร นี่อาการน่าเป็นห่วง
ไม่อาจารย์มันยังไม่ลงบัญญัตินะอาจารย์
มันทีแรกมันไม่เห็นมันไม่ได้เป็นบัญญัติมันเป็นปรมัตถ์
ครับทีแรกที่เห็นใช่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่ปรมัตถ์ของท่านเห็นแล้วมันไม่ชัดเจนว่าเป็นอะไร แสดงว่ามันเข้าถ้ำอยู่ มันไม่ได้ออกมารู้ทางตา 100% น่ะมันรู้ทางใจบ้างรู้ทางตาบ้าง 80-20 แบบนั้นไง มันจึงไม่ชัดเจน ลองเทียบเคียงอย่างตรงนี้สิมันจะรู้ชัดเจนเต็มร้อย
แต่ว่าผมไม่ได้นั่งสมาธิมานานแล้วนะครับอาจารย์
ก็ไม่เกี่ยวกับตรงนั้นหรอก
ครับ
มันเกี่ยวกับว่ามันเข้าถ้ำ80ออกมารับรู้20เดี๋ยวทางหูเอาเสียงมาก็ได้ยิน
ครับ
เดี๋ยวกลับมารู้ทางตาใหม่เนี่ย
ครับ
นะทางตาต่อมาชัดเจนไหม
ชัดเจนครับอาจารย์
อย่าง เนี่ยมันแสดงว่าตอนแรกมันเข้าถ้ำอยู่ โยมอาจจะงงในเรื่องเนี้ยเอาตรงนี้เลยดีฝ่ามาตรงนั้นเลิกไปยกเลิกไปเพราะโยมไม่รู้หรอก ทางสามแพร่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอามาทางสายเอกดีกว่ามั้ง
ครับ
นะเอาเห็นแล้วรู้สึกยังไง มีแค่สองนะ ถ้าคนเคยเห็น เคยรู้จักกันเนี่ยชื่อจะขึ้นมาเลยแต่ถ้าคนไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่รู้จักชื่อ พอเห็นก็รู้จักแต่รูปร่างลักษณะทรวดทรง รูปร่างสันฐานแค่นั้นแหละ แต่เคยเห็นแล้วก็รู้จักชื่อชื่อจะตามมาทีหลัง ตอนเห็นที่แรกเป็นปรมัตถ์ พอมีชื่อขึ้นมาก็เป็นบัญญัติมีสองอย่างแค่นี้แหละ แค่นี้ก็พอแล้วไม่อย่าไปเอาอย่างที่สามเลยเดี๋ยวโยมงง
ได้ครับอาจารย์
เอาแล้วต่อมาเป็นยังไง
ก็ ทุกอย่างก็เป็นปกติเลยครับอาจารย์เดินไปก็ เดี๋ยวก็รู้ทางหูบ้างทางตาบ้างทางกายบ้างสลับไปสลับมาเสียงหมาเสียงนกเห็นนู่นเห็นนี่จนกระทั่งจับ
แล้วพอมาเห็นทางตาแล้วมันมีไม่ชัดเจนอีกไหม
ไม่มีครับอาจารย์อาการนี้มันจะไม่เกิดขึ้นทุกครั้งอาจารย์มันจะเกิดขึ้นเป็นบางครั้ง
เอาท่านไปเรียนรู้เอาเอง
ครับ
เพราะไม่มีใครเป็นแบบนี้เขาคงไม่รู้หรอก
ครับ
ไม่ท่านต้องไปเรียนรู้เอง
ครับ
นะว่าที่มันไม่รับรู้เท่าที่ควร ไม่ชัดเจนนะ
แต่
เห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่ตอนที่ผมเห็นอาจารย์ที่หน้าไอ้เนี่ยอาจารย์ที่หน้ามูลนิธิเนี่ยทันทีที่ตาผมเห็นนะผมรู้เลยนะว่าผมเห็นรูปอาจารย์ แล้วก็ตอนที่ความรู้สึกตัวแล้วมันเกิด ตัวรู้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผม มันรองรับการเห็นของผมอีกครั้งหนึ่งอ่ะอีกชั้นหนึ่งอ่ะอาจารย์แล้วหลังจากนั้นมันถึงลงบัญญัติแต่ไอ้สองตัวแรกเนี่ยมันมีแต่รูปนะอาจารย์มันไม่มีชื่อไม่มีบัญญัติไม่มีอะไรแล้วมันถึงจะลงตัวบัญญัติ
เข้าใจตรงที่เห็นนั่นก็คือ
เป็นตาเห็นรูป
ทั้ง ตาที่เห็นจักขุวิญญาณ
ใช่ครับอาจารย์
กับรูปารมณ์
ครับ
สองอย่างนี้เป็นปรมัตถ์
ครับ
แต่ต่อมามันมีชื่อเป็นบัญญัติ
ครับ
ก็มีสองอย่างนี้แหละปรมัตถ์กับบัญญัติ
ครับ
แค่นี้ก็จบแล้ว ไม่มีอย่างที่สามหรอก
ครับ
เอาแล้วต่อมาเรื่องอื่นเนี่ย
เรื่องอื่นผมก็ ปกติเหมือนทุกวันครับอาจารย์มีแต่ตรงเนี้ยครับที่มันตอนเนี้ยพอมันรู้เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์มันไม่ใช่รู้แต่ทางตาอย่างเดียวนะอาจารย์ทางหูผมก็เป็นแบบเนี้ยครับ ก็ที่เหลือก็ปกติครับอาจารย์
ก็มีธรรมชาติที่รู้กับสิ่งที่ถูกรู้
ครับ
นะมีปรมัตถ์กับบัญญัติ
ครับ ผมตอนที่ผมเห็นอาจารย์ผมก็เลยบอกว่า รู้กับไม่รู้แล้วผมก็เดินไปเลยอาจารย์
ก็มีแค่นั้นแหละ
ครับ แล้วผม
ก็ไม่มีมากกว่านี้หรอก
ครับ
มีสองอย่างเท่านี้แหละไม่มีสามอย่าง
ครับ
เอาเรื่องนี้ก็จบไป
ครับ
โยมยังงงหรือสงสัยอะไร เอาโยมลองว่าไป เดี๋ยว ให้ท่านเอช่วย เพื่อท่านเอจะช่วยทำให้โยมเข้าใจขึ้นหรือจะทำให้งงขึ้นก็เดี๋ยวเราว่าต่อไป
มีอาจารย์นั่งอยู่ด้วยผมไม่กลัวครับ
เอาโยม เอาโยมเอาลองใหม่
คือมันก็ยังเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ
เอา
ก็ ปลีกวิเวกอยู่ใน ที่เรือนพัก